สวัสดีครับช่างเอ๋ทำได้นะครับ วันนี้ช่างเอ๋ก็จะมา ทำคลิปเกี่ยวกับการปลูกทุเรียนสไตล์ช่างเอ๋ทำได้นะครับ นะครับ อันนี้เป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทองนะครับ ซึ่งอายุตั้งแต่เริ่มปลูกมาก็ 2 ปี 3 เดือนนะครับ ตอนนี้ก็ สวยมากๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูว่าสวยยังไงครับ อันนี้ก็คือความสูงของเขานะครับณตอนนี้2 ปี 3 เดือนนะครับ ประมาณ 3 เมตรจะถึง 4 เมตรแล้วนะครับ โดยช่างเอ๋ ไม่ได้ใส่ปุ๋ย เคมีใดๆครับ รวมทั้งปุ๋ยคอกนะครับ ไม่ได้ใส่นะครับ มูลสัตว์แล้วก็ไม่ได้ใส่นะครับ คือวิธีการง่ายๆครับ ช่างเอ๋ก็ จะปลูกเหมือนในคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆ ชาว YouTube ได้ลง จากประสบการณ์ของชาว YouTube นะครับช่างเอ๋ก็จะแหกแนวมาสักหน่อย DIY สักหน่อย วิธีการปลูกสไตล์ช่างเอ๋นะครับ คือหลักๆครับ เวลาเราปลูกนะครับ เราต้อง คำนวณในภูมิประเทศเรานะครับ ว่าอยู่พื้นที่ลุ่ม พื้นที่เรียบหรือว่าเป็นเนินลาดเอียง ส่วนช่างเอ๋จะเป็นเนินลาดเอียงนะครับ ลาดเอียงประมาณ 5-10 องศานะครับ ส่วนหน้าใบนะครับ ช่างเอ๋จะหันไปทาง ทิศตะวันออกนะครับ ทิศตะวันออกเฉียงไปทางทิศใต้นิดหนึ่งนะครับ นี่คือ ต้นที่ช่างเอ๋ เป็นต้นทดลองปลูกว่า ในสวนช่างเอ๋จะ ปลูกทุเรียนได้ไหม ปรากฏว่า สวยมากๆครับเพื่อนๆดูก่อน เดี๋ยวช่างเอ๋จะบอกวิธีการเคล็ดลับ ที่ทำให้ทุเรียนสวยได้ขนาดนี้นะครับ โดยที่วิชาการก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็อาศัย YouTube จากเพื่อนๆที่ถ่ายทอดประสบการณ์นะครับ นี่ช่างเอ๋จะปลูกแซมต้นข่า แล้วก็ต้น มะละกอครับ อันนี้ส่วนด้านหลังของ ใบของ ต้นทุเรียนนะครับ สังเกตดูครับ ด้านหลังของ ต้นทุเรียนนะครับ ดูครับก็จะมีก้านโอ้สมบูรณ์แบบเลยนะครับ ตามแบบ ที่ เพื่อนๆที่มีประสบการณ์ได้ปลูกนะครับ สวยมากๆ ดูลำขนาดลำต้นนะครับช่างเอ๋ เทียบกับแขนช่างเอ๋ให้ดูนะครับ นี่คือ2 ปี 3 เดือนนะครับเนี่ยเทียบแขนช่างเอ๋ช่างเอ๋ตัวใหญ่นะครับเนี่ย คือหลักๆครับพื้นที่ด้านล่างนะครับ เขาจะมีรากฝอย บางคนนี่โอ้อยากให้สะอาด อยากให้สะอาดอยากให้เตียนดูสวยงามนะครับนี่คือทำให้เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ต้นทุเรียนตายนะครับเพราะว่า พวกนี้เขาจะอาศัยรากฝอยนะครับ กินอาหาร แต่คนที่ ชอบสะอาดนะครับส่วนใหญ่ปลูกทุเรียนไม่สำเร็จนะครับเพราะว่ารากฝอยเขาโดนทำลายเขาจะตายได้ ในปี2ปีปลูกแรกๆอาจจะสวยก็ได้นะครับ แต่ช่างเอ๋นี่ไม่เคยตัดหญ้าเลย มีแต่ ถ้าตัดช่างเอ๋ก็ดายหญ้าออกสูงๆหน่อย ไม่ให้กระทบกับพื้น ซึ่งมีรากฝอยเขาอาศัยอยู่ อันนี้ช่างเอ๋กันไก่มาเกี่ยนะครับ จะเป็นเศษไม้เศษใบไม้เอาไว้ห่างๆจากโคนต้นหน่อย เพื่อนๆก็จะถามว่าเอ้าทำไม ใช้เศษไม้ เดี๋ยวปลวกไม่กิน ครับเดี๋ยวจะมีช่างเอ๋จะมีเคล็ดลับบอกอีกว่า ทำไมปลวกไม่กิน รากแล้วก็ ทำไมทุเรียน2ปี3เดือนถึงได้สวยขนาดนี้ครับ วิธีการง่ายๆแล้วก็ ไม่ได้เสีย ต้นทุนในการปลูกทุเรียน ในการรักษาเยอะนะครับ ดูสังเกตดูใบนะครับมันเลี่ยมเลยครับ เขียวมันเลี่ยมเลย ก็จะมีแมงกินนิดหน่อยตามธรรมชาตินะครับ ส่วนปลวกโรคต่างๆนี่ไม่มีเลยนะครับตั้งแต่ปลูกมา2ปี3เดือนนะครับ ตอนหน้าแล้งเนี่ยเราก็เอาน้ำลดหน่อย 2-3 วันครั้ง ครับอย่าไปลดทุกวันเดี๋ยวเขาจะเคยชิน 2-3 วันดูสังเกตดูดินนะครับ ส่วนปุ๋ยที่ช่างเอใส่นะครับจะเป็น เศษใบไม้นะครับ บริเวณแถวนี้นะครับช่างเอก็จะมาโรยอ้อมๆอ้อมๆก็คือปุ๋ยจากธรรมชาติเขานี่เองครับในสังเกตดินนะครับช่างเอไม่เคยฆ่าหญ้านะ ไม่เคยฆ่าหญ้าเลยนะครับ จะเป็นดินร่วนซุยเลยครับ ซึ่งเคล็ดลับ ที่ช่างเอ จะบอกเพื่อนๆต่อไปนะครับอาจจะ ดูแบบ บ้านๆสกปรกหน่อยนะครับ <laughs> แต่ที่จริงนี่ เพื่อนๆลองทำดูเนี่ยเพื่อนๆจะรู้เลยว่าวิธีของช่างเอนี่ทั้งประหยัด ต้นทุน ทั้งดีด้วยนะ ใครถ้า ต้นทุเรียนใครนี่สวยกว่าช่างเอเนี่ยก็ลงสามารถติเตียนได้นะครับ ส่วนนี่ประสบการณ์จริงเลยครับ นี่คือฉี่ของมนุษย์เรานะครับ จะเป็นฉี่ใครก็ได้นะครับ ขนาด 1.5 ลิตรเนี่ยจะ ฉี่ไว้ประมาณ1 เดือนยิ่งดีนะครับ ฉี่นี้ก็คือปุ๋ย เคมีชนิดหนึ่งถ้าเทียบ กับปุ๋ยเคมีนะก็คือยูเรียชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาจะให้คุณค่าอาหารเยอะนะครับ ส่วนช่างเอ ที่จำได้ก็คือมี เทียบคุณสมบัติคือยูเรียนะครับยูเรียจากธรรมชาติจาก ร่างกายขับของเสีย จากมนุษย์ออกมานะครับคือเขาจะมีแร่ธาตุต่างๆเยอะนะครับ นี่วิธีการช่างเอ๋ก็ ทิ้งไว้1 เดือนนะครับฉี่ไว้ เก็บไว้จะฉี่ตอนไหนก็ช่างนะครับ ทีนี้เราก็มาราด อ้อมนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ราดอ้อมต้นเลยครับ เคล็ดลับ ที่ช่างเอ๋ทำได้ไม่เคยบอกใครนะครับ มาบอกเพื่อนวันนี้วันแรก นี่ครับฉี่เสร็จปั๊บ อันนี้คือ หลังจากที่เราราดเสร็จ ทีนี้เราก็เอาน้ำมาลดนะครับ เพื่อให้เขากระจายปุ๋ย จากฉี่ของเรา ครับนี่เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้ต้นทุเรียนของช่างเอ๋นะครับ ทำได้นี่สวยขนาดนี้นะครับเพื่อนๆนี่ ใครที่ ฟังช่างเอ๋แล้วอยากจะทำตามก็ทำได้เลยนะครับต้นทุนต่ำไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยเคมีครับ ของช่างเอ๋นี่ไม่เคยนะครับเขาไม่รู้จักเลยนะครับเนี่ยเขาเกิดมานะต้นทุเรียนต้นนี้ไม่รู้จักปุ๋ยเคมีเลย กับปุ๋ยคอกเนี่ยเขาไม่รู้เลยครับเขารู้แต่ ธรรมชาติล้วนๆที่ซึ่งได้จาก เศษ พืชในบริเวณสวนนะครับซึ่งเป็นสวนไร้สารจริงๆ แล้วก็ เศษของมนุษย์ ที่ขับออกถ่ายออกมาก็คือฉี่นี่เองนะครับ ซึ่งสามารถป้องกันปลวกได้ แล้วก็ป้องกันโรคต่างๆของ ทุเรียนได้นะครับซึ่งจากที่ช่างเอ๋ทดลองมานะครับ ทนแล้งด้วย ครับทนแล้ง ทน ความร้อน ครับ ตอนนี้ขณะถ่ายทำก็ฝนตกแล้ว ฝนตกมาแล้วครับโอ้โหเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆไม่ได้โกหกเดี๋ยวช่างเอ๋จะลองยื่นมือให้ดูนะครับ อันนี้มือช่างเอ๋นะครับช่างเอ๋สูง1.75 เมตรนะครับ ยื่นสุดไปก็ประมาณ2 เมตรกว่าแล้ว มีอีกเยอะนะครับ เนี่ยดูครับ มันเลี่ยมเลยครับ ฉี่อย่างเดียวครับผม เพื่อนๆชาว YouTube ลองเอาไปทำดูครับต้นทุนไม่มีเลยมีแต่ฉี่อย่างเดียวกินน้ำทุกวัน ขับถ่ายของเสียออกทุกวัน ครับแทนที่จะไปทิ้งนะครับ ไปใส่พืชผักผลไม้ได้ทั้งหมดเลย ครับเดี๋ยวจะมาดูพืชอีกตัวหนึ่งที่ช่างเอได้ใส่ฉี่นะครับ ก็คือ กาแฟ อาราบิก้าครับ ซึ่งบริเวณนี้ช่างเอใส่ฉี่นะครับมีใต้ต้นไม้แดดส่องนิดเดียวเอง ดูต้นนี้นี่ สังเกตดูครับลูกก็ไม่มี ใบเขียว เลี่ยมเลยดู ดูเม็ดกับเมล็ดกาแฟนะครับนี่ ใส่ฉี่อย่างเดียวนะครับเพื่อนๆ อย่าดราม่านะครับช่างเอ๋ไม่ต้องการดราม่านะครับช่างเอ๋จะพูดถึงประสบการณ์จริงๆให้เพื่อนๆดูเลยว่า ฉี่นั้นมีประโยชน์ อย่างไร ฉี่นี้ควรจะทิ้งหรือไม่ ฉี่นี้ ทำได้หลายๆอย่าง กว่าที่ เพื่อนๆคิดอีก โดยเฉพาะมีกลุ่มหนึ่งนะครับที่เขา ทานฉี่รักษาโรคนะครับ ซึ่งหนึ่งในจำนวนนั้นก็คือช่างเอนะครับ ซึ่งทานฉี่แล้ว ทุกวันนะครับตื่นเช้ามานะครับตั้งแต่ตี 3ถึงตี 5ในช่วงหนึ่งนะครับช่างเอจะทานฉี่เลย ซึ่งช่างเอ ได้ทานฉี่ทุกวันนะไม่เคยเป็นไข้สักทีนะครับเพื่อนๆพวกเจ็บ ข้อเจ็บเข่าโรคเกาต์นะครับ ใครที่เป็นนะครับทานฉี่ ทานน้ำให้ได้วันละ2 ลิตรถึง3 ลิตรนะครับเพื่อนคนนั้นจะไม่มีโอกาสเป็นป่วยเป็นโรคไต และโรคเกาต์เลยครับขอบคุณครับเพื่อนๆเห็นว่าคลิปช่างเอมีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่างเอด้วยนะครับเพื่อช่างเอจะได้มีกำลังใจ เฮ็ดต่อไปนะครับพี่น้องสวัสดีครับ